ไม่ยอมออก
นี่ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของงานเคลือบแก้วรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันนะฮะ เพิ่งมาส่งเลยนะครับกับรถ Harley Davidson อันนี้เรียกว่า Street Glide ใช่ไหมครับ Street Glide ครับ เพิ่งมาเลยนะครับ เพิ่งมาถึงเลยนะฮะอันนี้นะครับ สวยงามมากมาย โหล้อ ซี่เยอะมาก เห็นปะ มีซ้อนในสองรอบ
แม็กต้นไม้
ตัวใหม่นี่คือปี 2020 เลยใช่ไหมครับ เพิ่งหมาดๆเลยนะฮะ ธรรมดา นี่กำลังจะเอาลงนะครับตอนนี้เพิ่งมาถึงร้านนะครับก็โดยเขาส่งมา เลยนะครับนี่ บัตเทอร์เลยฮะ เขาส่งมาที่ร้านเราเสร็จที่เหลือผมก็เป็นคนขยับแล้วเนี่ยฮะทุกครั้งที่ขยับนี่ก็จะมีเหงื่อแตกเหงื่อแตนบ้างนะครับเพราะว่าเวลาผมมาเนี่ยดูที่เห็นอยู่เนี่ยตอนนี้พี่เขาตัวเบลเลอร์เทอร์เลยนะครับผมก็ตัวนิดเดียว เวลาผมขยับทั้งเวลาผมจะขยับกันแต่ละทีเนี่ยผมจะ ใช้ประมาณ4 คน 3 คน 4 คนในการขยับ พี่อันนี้ต้องแจ้งลูกค้าว่ะ สติกเกอร์ตรงเนี้ยผมต้องออกนะ
ต้องเอาออกใช่ไหม
สติกเกอร์ตรงเนี้ยต้องเอาออกนะ ถ้าไม่เอาออกอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้มันโดนความร้อนอ่ะมันจะเป็นรอยเลยนะ แล้วมันจะออกไม่ได้
ตรงที่เคลือบแก้วใช่ไหม ตอนเคลือบหรือเปล่า
เครื่องผมไม่ซีเรียสหรอกพี่เดี๋ยวตอนที่เครื่องมันร้อนนะครับไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยเขียนว่า remove by customer only ใช่ป่ะ คือต้องเอาออกเองแต่ถ้าพี่ไม่เอาออกเนี่ยเวลามันสตาร์ทแล้วเนี่ยในครั้งต่อๆไปอ่ะมันจะเป็นรอยสติ๊กเกอร์เลยนะครับ ตอนนี้ถามพี่เขาเลยว่าเขาจะเอาออกไหม ชี้เขาดูถ้าไม่เอาออก มาออกวันหลังอ่ะยากบอกเลยนะครับ แต่ถ้าพี่จะไม่เอาออก
เพราะว่าเราต้องเคลือบใช่ไหมชิ้นเนี่ยเราต้องเคลือบใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับตรงนี้ผมเคลือบอยู่แล้วแล้วในอนาคตมันเป็นรอยง่ายแล้วถ้าไม่เอาชิ้นนี้ออกอ่ะ
อ๋อ มันก็เป็นแบบบางๆมาดึงออก
ใช่เขาให้รีมูฟอยู่แล้วไหนนะแต่ถามพี่เขาก่อนว่าให้รีมูฟไหมกลัวเขารู้สึกว่ามันจะไม่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยไง เวลารับรถอ่ะถ้าไม่รีมูฟนะขับรอบแรกนะสติกเกอร์ติดรถเลยสติกเกอร์ติดเลยบอกไว้ก่อน ถามเขาเลยครับ อันนี้บอกรายละเอียดนิดนึงนะครับกับตัวรถนะครับก็เป็นรถ อันนี้เรียกว่าอะไรพี่ Street Glide
CVO
CVO Street Glide CVO CVO นี่คือนี่อยู่แล้วนะครับก็คือตัวเครื่องที่เป็นบล็อก High Performance ของ Harley Davidson นะครับตัวนี้เป็น117 cubic นะครับก็คือประมาณ
1,900
1,900 กว่าซีซี นะครับ 1,900 กว่าซีซี คันนี้จะมีลำโพง เดี๋ยวลำโพงตรงนี้ครับตรงกระเป๋าเนี่ยเราจะเอาไปทำติดฟิล์มใสที่
ไปส่งที่บ้านเลยนะ
Lucky Speed ด้วยทั้งใบเลย นะครับ
แต่ตรงนี้
ตรงนี้ทั้งใบเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปเดี๋ยวเราเตรียมผิวให้ก่อนแล้วก็ยกก็ไปเดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องเราเตรียมผิวชิ้นนี้ให้ก่อนที่เราจะยกไปนะครับ ไม่ธรรมดา แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะ นี่สวยมากตัวนี้ห้ามแกะเลยนะบอกไว้ก่อนนะ มีมอก.ด้วยนะครับนี่ครับสวยงามจริงอันนี้เป็นการตรวจสอบรถนะครับ
ไว้เฉยๆว่าให้ใช้น้ำมันที่นี่ ใช่ใครจะไปใช้
วันนี้พามาดูรถก่อนที่เราจะทำงานนะครับก็รถคันนี้ค่อนข้างสวยงามทีเดียวตัวเท้าเหยียบก็เป็นตัวใหม่มีรูระบายน้ำด้วยนะ สวยงามนะเห็นไหมตอนนี้จะเป็นฮาร์เลย์ปักหมดเลย สวยจริงๆนะครับ เป็นแบบ6 speed
ฮัลโหล
สวยงามเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้มันก็จะมีลำโพงนะครับที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะครับ ตัวเครื่องอะไรเรียบร้อยนะครับ
มันจะ
ส่วนในเรื่องของรอยพวกนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องอีกทีหนึ่งว่าตรงไหนมีรอยอะไรยังไงบ้างนะครับเราจะเห็นตอนนี้เราส่องแต่รถมาใหม่มากนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ใช่เพราะว่าเรา มันเป็นตัวที่บอกว่าให้ใช้น้ำมันเบอร์3ของกินนี่ มันจะเขียนว่าเบอร์3คือเวลามันเนี่ยแล้วก็กลัวว่าช่างไม่รู้ แล้วก็ ให้ครับ
โอ้ดูท่อปลายท่อสวยจัดเลย นี่คันนี้รายละเอียดสวยดีนะปลายท่อมีตัวนี้ด้วยฮาเล่ย์เดวิดสันแม่
เดี๋ยวเราส่งต่อ
สวยนะครับรุ่นใหม่
ก็ต้องขัดกระเป๋า กระเป๋าต้องถอดออกครับเขาจะขัดกระเป๋าก่อนแล้วก็ส่งไปร้านแล็บครับ
ใช่ครับใช่
เพราะไม่งั้นมันจะ ได้
สวยงามนะครับ โอเค วันนี้นะครับงานในส่วนวันนี้มีเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวอย่างนี้เราขอจบไลฟ์สดนะครับการรับรถ Harley Davidson นะครับคันนี้กันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอทำงานต่อก่อนนะครับ สวัสดีครับ